สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โอจะพามาซื้อนมไฮคิวสูตร 3 นะคะ ที่ซื้ออยู่ที่ทวีกิจใกล้บ้านนั่นเองค่ะ นี่เลยพี่โอเขามาซื้อบ่อยนะคะ เขาก็จะเดินนำหน้าเลยไฮคิวหมดไปหลายสัปดาห์แล้วนะคะ เพิ่งได้มีเวลามาซื้อให้เฮียโอเขา เข้ามาทีไรนะคะ พี่โอเขาก็จะเข้าไปในมุมพิเศษของเขานะคะ ก็คือมุมของเล่นนั่นเองนะคะ คุณแม่ก็ให้ดูได้เต็มที่เลยนะคะ ไม่ค่อยอยากจะห้ามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาก็อยากสำรวจอะเนาะ ก็ให้เขาสำรวจได้เต็มที่ค่ะ แต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ซื้อให้นะคะ นี่พี่เขาก็ยกไฮคิวมาให้แล้ว เห็นไหมคะ พี่โอก็เดินสำรวจนะคะ แล้วก็คิดว่าได้แล้ว ก็มายืนรอเพื่อที่จะยกลังนมของตัวเองนั่นเอง แล้วก็ระหว่างที่ยืนรอจ่ายตังค์นะคะ พี่โอก็จะขอเยลลี่นะคะ ขอซื้อ ไม่ได้ตัวนั้นก็ขอตัวนี้ ไม่ได้ตัวนี้ก็ขอตัวนั้นค่ะ แต่แม่เองก็จะบอกว่าแม่จำกัดการซื้อนะคะ แม่ซื้อนมให้โอแล้ว หมดตังค์หลายบาทแล้วนะคะ เขาก็จะ ฟังนะคะ จำยอมนั่นเองนะคะ คุณแม่ก็ อธิบายให้เขาฟังอย่างนี้นะคะ ไม่อยากให้เขาได้ทุกอย่างในสิ่งที่เขาต้องการมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะยับยั้งชั่งใจไม่ไหว ไม่ได้ในอนาคตอย่างนี้ นี่เขาก็เดินกลับไปตรงมุมของเล่นของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะสำรวจ เผื่อว่าครั้งหน้าเนี่ยแม่ใจดีแม่จะมาซื้อให้อย่างนี้นะคะ พอถึงเวลาจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เขา <laughs> จะมาช่วยยกแต่ว่าเห็นโอ้ <laughs> ยกเองพี่เขาก็บอกว่าโอ้เก่งจังเลยแหมพอชมได้รับคำชมทีไรเนี่ยพี่โอเขาก็จะมีกำลังขึ้นมาเยอะเลยค่ะเขาก็จะยกเองเห็นไหมคะ เขารู้ว่าทุกครั้งที่มาซื้อเนี่ยเขาจะ ยกเองต้องยกเองเพราะว่าคุณแม่ให้ยกเองนั่นเองนะคะ นี่ครั้งนี้อ่อนแรงเพราะว่าไม่ได้ของเล่นให้แม่ช่วยยกก็โอเคช่วยยกนะคะ ช่วยกันยกค่ะ อยากให้เขาพึ่งพาตัวเอง พอมาถึงรถแล้วก็เนี่ยค่ะ มาเล่นของเล่นเก่าของตัวเอง <laughs> กว่าจะได้มา